เร็วเร็วบอดี้การ์ดเดี๋ยวสิบ่ทันการแม่ย่าไปฮอดไสต่อไสล่ะเฮ้ยไว้แน่
ไหวครับนายแม่
Thank you เฮ้ย แม่ย่าไปเฮ็ดหยังมื้อนี่
แม่ย่าให้มาเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้
เกี่ยวข้าวเอ้าไปหยังแม่ย่าคือบ่ให้เอารถเกี่ยวไปเกี่ยวคือบ่จ้างรถเกี่ยวบ่เข้าใจอ่ะ
แล้วย้านลูกสะใภ้บ่มีเวียกครับ
เฮ้ย แม่ย่า แม่ย่ามาหาไผเฮ้ยไป
ลูกสะใภ้ไปทางใดน้อบัดที่นี่น้อ บอกว่าให้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยก็บ่เห็นไปบ่เห็นมาบอดี้การ์ดก็บ่เห็นมาเกี่ยวข้าวจน8 โมง 9 โมงลูกสะใภ้โตดีก็บ่เห็นพากันไปอยู่ทางใดบัดที่นี่ฮะ
อ้าวแม่ย่าแม่ย่ามาแล้วแม่ย่า
โอ้ยตั้ง8 โมง 9 โมงก็บ่โผล่ดากโผล่ก้นมาเฮ็ดอีหยังอยู่จังบ่มาสวยคักแท้
เอา เอาแม่ย่าให้เกี่ยวอันจักเท่าใดนี่ให้เกี่ยวหลายบ่
12 ไร่เกี่ยวให้มันเบิดเลย
12 ไร่12 ไร่
แม่น
เอาแม่ย่าคือบ่จ้างรถเกี่ยว
บ่จ้างลูกสะใภ้นอนเว้นซื่อๆบ่มีเวียกมีงานให้พาบอดี้การ์ดมาเกี่ยวมาเฮ็ดให้มันแล้ว
โอ้ย แต่งก็แต่งบ่ได้หลายเงิน10,000เดียวทอง2 บาทแล้วก็บ้านเอื้อหลังหนึ่งคือสิใส่คักใส่แน่แท้แม่ย่า
โอ้ยขี้คร้านป่านนี้เฮ็ดก็บ่สมเงินที่แต่งไป
เฮ้ย เอา
หิพากันมาเกี่ยวข้าวเบิ่งกันนะ
โอ้ยเอาบอดี้การ์ดถือไว้ลงไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่ย่าเกี่ยวจั่งใดล่ะนี่
นี่สิเกี่ยวให้เบิ่งเฮ็ดน้ำก้นเด้อบัดที่นี่เด้อเบิ่งสิเกี่ยวให้เบิ่งนี่เนี่ย
เฮ็ดจังไดแม่ย่า ปาดคือเกี่ยวเร็วแท้บอดี้การ์ด
เบิ่งเนี่ย เนี่ยเกี่ยวจังซี่เด้อ นี่ตัวอย่างนี่เบิ่งเอานี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
บ่ปวดหลังปวดแอวบ่วะ ปาดคือเกี่ยวได้เร็วแท้เอ้ยแม่ย่าแม่ย่าไปเกี่ยวฟากพุ่นเดี๋ยวสิเกี่ยวฟากนี่ก็ได้แบ่งกันเกี่ยว
นี่
รถไถก็บ่รถเกี่ยวก็รถหยังก็บ่จ้าง
ไปพากันเกี่ยวพากันเกี่ยว
รถ เกี่ยวรถหยังก็บ่จ้างเอ้าบอดี้การ์ด ก็บ่จ้างบ่หยังรถเกี่ยวก็บ่ฮู้จักจ้างจักหยังขี้ถี่ขี้ถี่แม่ย่านี่แต่งมาก็แต่งหน่อยๆซะ แล้วก็ซ้ำนี่ใส่เฮาคักใส่เฮาแน่เฮ้ยแม่ย่ามาหาไผอีหลีโอ้ยบ่เป็นตาเอาเรื่องสิแม่ย่า เอาบอดี้การ์ดมันคือได้หญ้ามานำนี่บอดี้การ์ดเฮ็ดจังไดนี่ฮะ
ตัดปัญหาไปเลยครับ
ฮะเฮ็ดจังได
เกี่ยวทีละต้นครับ
เกี่ยวทีละต้น
แม่นครับตัดปัญหาสิบ่ได้หญ้ามาพอเส้นนะครับ
มันสิแล้วง่ายบ่ 12ไร่ สิบ่ได้หญ้ามาพอเซ็น
แม่นครับต้อง
เออแม่นแม่นแม่น
หยิบเกี่ยวทีละอันครับ
หยิบเกี่ยวทีละอันอันนี้บ่มี
ทีละต้นครับ
ทีละต้นบ่
แม่นครับ
เออ
นี่แหละครับ
นี่ได้บ่
ได้ครับ
อ้ายเงี้ยวงามงามงามเกี่ยวแบบประณีตเนาะ
อ๋อ
เออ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 
คัดเม็ดครับเม็ดใดฮวงใหญ่ๆใส่อย่างเดียวครับ
นี่นี่ คัดเม็ด เออห่วงใหญ่อันนี้ห่วงใหญ่ไป
บ่ทันปานใดครับ
ว่าถ้าบ่ได้เอาทิมเอาทิมอันนี้ว่าถ้าบ่ได้เอาทิม เฮาแบบคัดใส่เห็นบ่ อันนี้ได้บ่
อันนี้ก็บ่ได้ครับ
บ่ได้เด้เอาทิมก่อนเอาทิมคัดใส่บ่บอดี้การ์ดเอออันนี้ได้บ่ใส่นี่
ได้ครับใส่
เอออันนี้ใส่ไข่ไก่เบอร์0เนาะ
กำลังดีครับ
เอาอันนี้เอาไปเอาไปไปอันไหนอีกวะนี่นี่
เกี่ยวเขาทั้งใจจังไดมันก็เกี่ยวไปเบิดส่วนตัวเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแหมจะมาเลือกกินมันสิแล้วเป็นฮะน่ะ
ยังบ่ เฮ้ย เอา เอาไม่ยามสิไม่ใช่สิได้น้ำหนักก็เต็มสิได้ราคาบ่ล่ะ
ได้คือกันนั่นล่ะเกี่ยวให้มันแล้วให้มันไปน้ำกันเบิดนี่จะมาคัดใส่มาคัดนั่นคัดนี่อยู่จังได
เอาเฮ็ดไอ้เกี่ยวเป็นเที่ยละนั่นเลยบ่เที่ยละกำเลยบ่
เกี่ยวมาจังซี่ล่ะเกี่ยวให้มันเบิดนี่เห็นบ่รถเกี่ยวเขาเกี่ยวก็เกี่ยวแบบนี้ล่ะนี่
เออ เฮ้ยข่อย
นี่
สิอดบ่ได้เด้อจมเอาจมเอาอยู่เฮ้ย อยากตบแล้ว
นี่เห็นบ่เกี่ยวเขาดิสิมาเกี่ยวเท่าละห่วงไงมันสิแล้วเป็นบ่หน้า12ไร่พุ่นน่ะแต่งมาก็แต่งแพงๆซะเฮ็ดงานก็บ่เป็นเฮ็ดเวียกแค่นั้นหยังก็บ่เป็นจักอย่างจักแนวเป็นจังเฮ็ดจังซี่
เอา
บริการก็พ่อบริการลูกน้องลูกพี่ซ้ำกันเบิดเอาโลดโอ้ยสร้างมาเอาผัวเป็นแท้
ข่อยเริ่มจะอดบ่ได้แล้วนะเฮ้ย เฮ้ยถอดจะต่อยไม่ยาแต่งมาก็แต่งน้อยๆข่อยอดมาโดนแล้วเด้อใส่ข่อยซุมื้อสั่งพัสดุก็บ่ได้ด่าข่อยซุมื้อซุวันใส่ข่อยปันหมูปันหมาปันขี้ท่าปันจานเอ้ยข่อยฆ่าไม่ยาตายมันสิผิดกฎหมายมาดิ เฮ้ยเฮ้ยตายตาย
นะครับ แม่ครับแม่ครับตื่นครับตื่นแม่
ฮะ
ตื่นแม่ครับ
ฮะ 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 ฮะเฮ้ยข่อยเป็นหยังข่อยเป็นลมแต่
แม่นครับ
โอ้ยข่อยฝันไปเด้อเนี่ย
ฝันอิหยังครับ
บ่รู้ข่อยฝันว่าข่อยได้ตบคนไหมคือข่อยได้ตบแม่ย่านี่ล่ะโอ้ โอ้ตั้ง12ไร่ข่อยก็วินแดนเนาะสูโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบอกให้มาเกี่ยวเขาบ่ได้ให้มานอนเว้นทั้งลูกน้องทั้งลูกพี่บอดี้การ์ดกับเฒ่าแก่
โอ้ย โอ้ย
ลูกขึ้นไปหาเกี่ยวเขาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย เอาข่อยลูกเอาข่อยลูก โอ้ย โอ้ยโอ้ยจ้าจ้าจ้าแม่ย่าเกี่ยวเขา12ไร่นะเอาให้แล้วตอนไหนนี่ฮะ
เกี่ยวให้แล้วมื้อนี้ล่ะไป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 โอ้ยขี้ไล่คักขี้ไล่คักไปไปไป
ให้แล้วมื้อนี้ ให้แล้วมื้อนี้ ให้เกี่ยวเขา12ไร่แล้วมื้อนี้ใส่เกี้ยวนี่นะบอดี้การ์ด มันสิแล้วบ่เจ้าว่า
ผมว่าไป จ้างรถเกี่ยวบ่เกี่ยวบ่แล้วเพิ่นว่า
บ่มีเงิน เฮ็ดไงเพราะว่าขาไม่ยาถิ่มซะไป
เป็นลาดคลองครับ
ไป ไปมาไปเฮาโอ้โหว่าแล้วว่าสิไปลงเฮ้ย